นี่เป็นวันที่ 17 เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช 2563 ตรงกับวันอาทิตย์ แรม 11 ค่ำ เดือน 6 ปีชวด มื้อนี้ก็ช่วงเช้าอยู่วัดหมดมื้อ แต่ช่วงบ่ายประมาณบ่าย 2 ก็จะได้ไปตั้งศาลอยู่โรงพยาบาลโซ่นะ อยู่บ้านพักเขาเจ้า เขาเจ้าเฮ็ดงานอยู่โรงพยาบาลโซ่นะ บ่แม่นอยู่บ้านพักดอก อยู่เฮือนเขาเจ้า แต่ว่าเขาเจ้าเฮ็ดงานอยู่โรงพยาบาลโซ่ ก็จะได้ไปตั้งศาลเขาเจ้าช่วงบ่าย และอาจจะเลยไปงานศพของตาใหญ่พร้อมนะ อาจจะเลยไปเบิ่งพร้อม เมื่อวานนี้ก็อาจารย์ก็ไปงานศพของอาจารย์เกตแก้ว หาญเชิงชัยนะ รองผู้อำนวยการ อดีตรองผู้อำนวยการโรงเรียนพ่อเจริญวิทยานะ เพิ่นได้เสียชีวิตลง เวลา 19 นาฬิกา 22 นาทีนะ พอดีเพิ่งเห็น เพิ่งเบิ่งเมื่อวานนี้ เบิ่งก็เบิ่งแต่อันนั้นก็เลยบ่ได้เบิ่งเวลาเพิ่นนะ ผู้ที่ตายไปแล้วนี่ สามารถที่จะรับบุญกุศลได้บ่ เฮาเฮ็ดบุญกุศล หลายคนอาจจะบอกว่าผู้ที่ตายไปแล้วรับบุญกุศลบ่ได้ อันนี้ก็เป็นอิหยังที่อาจจะคิดไปเองนะ สมมุติไปเอง คิดไปเอง ผู้ที่ตายไปแล้วนี่สามารถจะรับบุญได้ โมทนาบุญได้นะ ยังสามารถโมทนาและก็รับบุญได้ปกติ ถ้าเขาเจ้ายังบ่ไปเกิดในภูมิภพตามกรรมที่ได้กระทำไว้ เขาเจ้าก็ยังสามารถที่จะโมทนาในส่วนบุญนั้นได้นะ หลายผู้หลายคน เขาเจ้าก็เลยพากันเฮ็ดบุญ 7 วันแน่ 50 วันแน่ 100 วันแน่นะ เพื่อที่เขาเจ้าได้รับโมทนาในส่วนบุญนั้นด้วย ถ้าเขาเจ้าได้รับส่วนบุญแล้ว เขาเจ้าจะไปเกิดดีมีสุขนะ เกิดดีมีสุขไปในภูมิภพที่ดี ถ้าผลกรรมที่บ่ดีเขาเจ้าเฮ็ดไว้หลายนะ การที่จะระลึกนึกถึงผลบุญตัวนั้น ผลกรรมตัวนั้นก็เป็นที่ยากลำบากด้วยตัวของเขาเอง ดังนั้นจึงให้มีการเป็นสักขีพยานบุญนำนะ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ทางวัดเฮาก็เลย <coughs> มีการให้เทวดา เทพเทวา ตลอดถึงท่านพระพรหม และก็ท่านพญายมราชเป็นสักขีพยานบุญนำ ในการเฮ็ดบุญทุกครั้ง <coughs> เฮาต้องอธิษฐานให้เพิ่นโมทนาและก็เป็นสักขีพยานในส่วนบุญส่วนกุศลนั้นนำ หรือแม้แต่บางคนนะ มาเฮ็ดบุญหาญาติพี่น้อง เฮ็ดสังฆทานหาญาติพี่น้องนะ มาหาอาจารย์จั่งซี้ อาจารย์ก็จะพากล่าวอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลหาญาติพี่น้อง และก็ตามไปด้วยการอุทิศให้กับเทพเทวาทั้งหลาย ให้เพิ่นได้โมทนาในส่วนบุญส่วนกุศลนั้น แล้วก็เป็นสักขีพยานในการบำเพ็ญบุญกุศลนั้นด้วยเช่นเดียวกัน แล้วก็ขอฝากให้เพิ่นเอาบุญกุศลตัวเนี้ยไปให้กับบุคคลนั้น เพิ่นจะอยู่แห่งหนตำบลใดภูมิภพใดก็ตาม ฝากออกไปให้แน่นะ ฝากไปให้แน่ ถ้าเพิ่นเพิ่งตายไป แล้วก็ไปที่สำนักงานพญายมราช ท่านได้ตัดสินคดีความอยู่นะ คดีความท่านได้ตัดสินอยู่ว่าเพิ่นจะไปภูมิภพใด ท่านพญายมราชก็จะเป็นสักขีพยานในตรงนั้น เพิ่นก็จะเป็นผู้ทักเรื่องบุญนะ ทักเรื่องบุญว่านี่มีคนฝากบุญมาให้นะ ในผลบุญตัวนั้นก็ให้โมทนาเอา เมื่อโมทนาแล้ว ถามว่าบุญสังฆทานนี่ จะซ่อยเขาเจ้าได้บ่ ก็ได้คือกัน เป็นส่วนหนึ่งนะ บุญสังฆทานที่พากันมาเฮ็ดสังฆทานหาคนตายนี่ ก็ซ่อยได้นะ ซ่อยได้เป็นส่วนหนึ่ง บุญตัวนั้นล่ะก็จะเฮ็ดให้เขาเจ้าได้ปรับภูมิภพที่ดี ได้ไปเกิดดีมีสุข เป็นเทพบุตรอยู่สรวงสวรรค์ เทพธิดาอยู่สรวงสวรรค์แน่ ถ้าได้บุญวิหารทานพร้อมแฮ่งดีหลาย เฮาก็ถวายปัจจัยเป็นวิหารทานนะ แล้วก็อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนั้น <coughs> ก็จะเฮ็ดให้ <coughs> บุคคลนั้นมีวิมานเป็นของตัวเอง บ่ต้องไปอาศัยเขาเจ้าอยู่ บ่ต้องไปเป็นบริวารผู้อื่นผู้ใดนะ ก็จะมีวิมานตัวเอง แบบพ่อตู้เวง <coughs> มาหานะ มาหาคืนมื้อก่อนเลขออก แล้วก็มาบอกเลขพร้อม พ่อตู้เวงมาหาอาจารย์บ่เคยเห็นแกดอก แต่รูปยังบ่เคยเห็นอยู่ จักว่าเป็นไผ เป็นจั่งใดบ่ฮู้ แต่ฮู้จักว่าเป็นพ่อตู้เวง เป็นคนรูปร่างแกนี่ ตอนที่แกมาหานี่ เป็นคนสูง ขาว ผิวขาว สูงผิวขาว หน้าตาผ่องใส ผิวร่างกายผ่องใส ขาวสูงผ่องใส แต่อาจารย์เห็นปุ๊บก็ฮู้เลยว่าเป็นตู้เวง บ่ต้องถามชื่อ เขาเจ้าฮู้ด้วยใจ ฮู้เลยว่าเป็นตู้เวง แต่ว่ามาแล้ว แกจะเข้าไปในกุฏิหลวงพ่อฤาษีบ่ได้ เพราะมีเทวดาเขาเจ้ากันอยู่ บ่ให้ไผเข้า เพราะอาจารย์สั่งไว้ว่าบ่ให้ไผเข้า <coughs> นะ ลาวก็มาฮ้องอยู่หน้ากุฏิ เอิ้นหาอยู่หน้ากุฏิ บัดนี้ตาใหญ่ก็มา ตาใหญ่ อันที่เพิ่นถวายสังฆทานมาล่าสุด เพิ่นก็มาคือกัน เพิ่นแวะไปหาหลวงพ่อวัดอรัญญานี แล้วก็มาวัดเฮา สองคนมายืนถ่า ฮ้องถ่า ฮ้องหาอาจารย์อยู่หน้ากุฏิ อาจารย์ก็เลย เอา เขาเจ้ามา โอ้ เทวดาเขาเจ้าบ่ให้เข้า อาจารย์ก็เลยออกไปหา พอออกไปหากัน จักว่าคุยหยังกัน คือจั่ง คุยกันธรรมดานะ คุยหยังก็จำบ่ได้ดอก คุยกัน คุยไปคุยมา ในความฝันเลยบอกว่า <laughs> บอกเลขเนี่ย <laughs> ว่าก็เลยมาเว้าสู่กับเกจิฟังว่า ผู้ใดมาเนาะ มามื้อเช้าเนาะ มาอยู่เนาะ อาจารย์ก็เลยเว้าสู่ฟังเนาะ นั่นแหละนะ ก็เลยเว้าสู่ฟังอยู่ อันนี้อาจารย์นึกว่าแม่น อันนี้เฮียตู้เวงสิมา แต่บ่เห็นก็เลยบ่มีหยังก็เลยเว้าสู่ฟัง แต่ก็บ่กล้าเว้าหลาย เพราะจักสิถืกสิแม่นนะ <coughs> นะ ก็เลยเว้าสู่ฟังนะ แสดงว่าเพิ่นไปในภูมิภพที่ดีแล้ว เทิงตู้เวง เทิงตาใหญ่นะ ทั้งสองคนที่มาหา ก็ถือว่าไปในภูมิภพที่ดีนะ ถ้าเบิ่งว่าเขาเจ้าจะอยู่สวรรค์ชั้นใด บุญกุศลที่เฮาเฮ็ดไปถึงเขาเจ้าหมดแหละ ทั้งบุญสังฆทาน บุญวิหารทานที่พากันเฮ็ดไปนะ ในตรงนั้นก็ถึงเขาเจ้าไปหมดแหละนะ อันนี้ก็แล้วแต่เด้ บ่แม่นว่าสิมาหาอาจารย์ทุกผู้ทุกคนเด้ <laughs> มันก็แล้วแต่บางคนที่มา แต่ถ้าผู้ใดมาเฮ็ดสังฆทานหาคนตายมาหาอาจารย์จังซี้ บางเทื่ออาจารย์ก็เห็น บางเทื่อก็บ่เห็น ก็แล้วแต่ บางครั้งก็คือเห็น เขาเจ้าก็ตามมารับบุญกุศลนำก็มี บางเทื่อก็บ่ได้ตามมาก็มี จักเพิ่นอาจจะไปเกิดตามภูมิภพของเพิ่นแล้วก็มี ก็แล้วแต่โอกาสที่จะเห็นนะ อันนี้ก็มีผลทั้งนั้นนะ มีผลทั้งนั้น ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องกฎแห่งกรรม เป็นความเชื่อ ความศรัทธานะ ถ้าผู้ใดปฏิบัติก็แฮ่งจะเห็นหลายกว่านี้อีกนะ เห็นหลายกว่านี้อีก แต่ว่าเฮาเอาส่ำนี้ก็ได้นะ สามารถที่จะฮู้เห็นในบางครั้งบางคราวตามโอกาสนะ ในส่วนนั้นต่างๆ ฉะนั้นบุญนะ ที่เฮาเฮ็ดย่อมมีผล ทุกอย่างมีผล แม้แต่บุญถวาย <coughs> สังฆทาน วิหารทาน ชำระหนี้สงฆ์ทุกวันทุกวันที่เฮาเฮ็ดสูตรมหาเศรษฐี ถ้าเฮาไปเฮ็ดนี่ ผลตัวนั้นก็สิตามมาอย่างชัดเจน ฉะนั้นอาจารย์อยากจะพากันเฮ็ด การที่จะเข้าถึงนิพพานได้นี่ บ่แม่นว่าจะมีเฉพาะพระ ญาติโยมก็เข้าถึงได้คือกัน ญาติโยมก็ถึงซึ่งพระนิพพานได้คือกัน แต่ว่าวิถีของการดำเนินชีวิตมันแตกต่างกันเท่านั้นเอง ความอำนวยความสะดวกสบายในการที่จะประพฤติปฏิบัติแตกต่างกัน แต่ถามว่าเข้าได้ถึงได้บ่ ได้คือกัน เปรียบเสมือนกับคนที่ <coughs> นั่งรถทัวร์ นั่งรถทัวร์ยาย รถทัวร์มันมีสองชั้น ชั้นเทิงกับชั้นล่าง จุดหมายปลายทางก็คือ จุดหมายปลายทางคือกรุงเทพฯ หมอชิต จะนั่งชั้นล่างหรือนั่งชั้นเทิงจั่งใดก็ถึงหมอชิต ขอแต่ว่าเจ้าตีตั๋วว่าจะไปกรุงเทพฯ คือกัน เปรียบเสมือนกับคนที่นั่งรถทัวร์คือกัน จะนั่งแถวหน้าหรือนั่งแถวท้าย ถ้าตีตั๋วไปกรุงเทพฯ จั่งใดก็ถึงกรุงเทพฯ นั่งแถวท้ายก็อาจจะเหม็นแหน่ ยามเขาเจ้าเข้าห้องน้ำนะ บ่หลังๆ นะ ส่วนมากให้พระไปนั่งอยู่นี่แหละ แต่เดี๋ยวนี้เขาเจ้าพระนั่งหน้าแล้วนะ อันนี้คือกันนะ ถ้าเฮามีความปรารถนาแล้วซึ่งพระนิพพาน บ่ว่าจะเป็นพระเป็นโยมเป็นเณร ถึงได้คือกันในชาติปัจจุบันด้วย ขอแต่ว่าเฮาตีตั๋ว ฉะนั้นอันนี้ก็บอกญาติโยมไว้นะ ให้พากันปรารถนาเอา ยังบ่ได้มาทุกข์มายากอีก เพราะวัฏสงสารนี่มันมีแต่ความทุกข์ มีแต่ความทุกข์อย่างเดียวเลย อย่าได้พากันหลงนะ ให้เฮาเรียนรู้จักฮู้จักทุกข์ไว้ แล้วก็ตีตั๋วไปนิพพาน การตีตั๋วไปนิพพานนั่นก็คือการละเว้นจากการทำความชั่วทั้งหลายทั้งปวง ให้ทำแต่ความดี ประกอบแต่ความดีทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็ทำจิตตัวเองให้ผ่องใสนะ อย่าไปจิตตัวเองให้ผ่องใส คือให้จิตผูกพันต่อพระนิพพาน อย่าไปผูกกับสิ่งอื่นสิ่งใดทั้งสิ้น ก็ขอโมทนาในกุศลเจตนาของท่านทานบดีทุกๆ ท่าน ที่พากันได้มาถวายภัตตาหารเช้า แด่พระภิกษุสามเณรได้อยู่ได้ฉัน ได้นำไปประพฤติปฏิบัติธรรมตามอัตภาพแห่งตน และก็ขอโมทนาในการอุทิศกัลปนาผล ให้กับพระยชนที่ล่วงลับดับขันธ์ไปแล้วถึงความตายเพราะกายแตก และก็ขอโมทนาในการช่วยเหลือกิจการงานคณะสงฆ์ทุกๆ อย่าง และก็ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย มีหลวงพ่อสมเด็จทศพลญาณดอนแก้วเป็นต้น พ่อแม่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายสืบๆ กันมา มีหลวงพ่อปานวัดป่าหนองโค หลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงที่สุด ตลอดถึงเหล่าเทพเทวาทั้งหลาย มีท่านปู่พระอินทร์ ท่านย่าศรี ท่านท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ พระภูมิเจ้าที่ แม่พระธรณี แม่พระโพสพ แม่พระคงคา รุกขเทวดาทั้งหลายทั้งปวง ตลอดถึงท่านพระพรหมผู้เป็นใหญ่ดูแลโลกทุกๆ พระองค์ มีท่านท้าวมหาพรหมเป็นต้น ขอพวกท่านทั้งหลายจงโมทนาในส่วนบุญส่วนกุศลนี้ ขอจงเป็นสักขีพยานในการบำเพ็ญบุญกุศล และก็ขอให้ช่วยเหลือกิจการงานของญาติโยมทุกผู้ทุกคน ให้เป็นผู้มั่งคั่งด้วยทรัพย์สมบัติ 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 ทั้งทรัพย์ภายในและทรัพย์ภายนอก โดยบริบูรณ์สมบูรณ์อย่างมหัศจรรย์รวดเร็วฉับพลัน ค้าดีขายดีโชคดีร่ำรวย เงินไหลนองทองไหลมา ลาภอย่าได้ขาดสาย สุขภาพร่างกายแข็งแรงอยู่ดีมีแฮงทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา ตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวา เทสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง โส อัตถะลัทโธ สุขิโต วิรุฬโห พุทธัสสะเน อะโรโค สุขิโต โหหิ สะหะ สัพเพหิ ญาติภิ สา อัตถะลัทธา สุขิตา วิรุฬหา พุทธัสสะ อะโรคา สุขิตา โห สัพเพหิ ญาติภิ เต อัตถะลัทธา สุขิตา วิรุฬหา พุทธัสสะ เน อะโรคา โหถะ สะหะ สัพเพหิ ญาติภิ ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะพุทธานุภาเวนะ สะทา โสตถี ตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพ มานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพ รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพฆานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะ วันตุ เต